อะไรนะรับสินบนเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ทำให้ธุรกิจพวกนี้ค่ะมันยังคงอยู่อะค่ะนี้เราจะตรวจสอบยังไงได้บ้างเพราะว่าคนเจ้าของอะค่ะเขาก็ยอมรับเองว่าเขาจ่ายส่วย
อืม อืม ค่ะจริงๆอันนี้ก็พอดีก็ได้มีโอกาสได้คุยกับท่านผบตรด้วยนะคะอัปเดตเรื่องต่างๆเนี่ยก็จริงเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่นะคะแล้วก็ทางรัฐบาลแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ไม่ได้ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้นะคะเราคิดว่าต้องต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรสอบสวนต่อนะคะว่าเป็นใครอะไรยังไงแล้วก็ใครทำอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็ จริงๆแล้วก็อยากให้ทางทางทางตำรวจเนี่ยจริงจังเราก็ได้คุยกับท่านผบแล้วผบก็ก็จริงจังเรื่องนี้นะคะแล้วแน่นอนว่าในตัวของคดีเองเนี่ยก็ต้องดูว่าอย่าง DSI ถ้าเป็นคดีของพิเศษเนี่ย DSI ก็อาจจะเข้ามาช่วยนะคะแล้วถ้า DSI เขาจะร้องขอให้ทางตำรวจเนี่ยเข้ามาร่วมมือกันแล้วก็จะได้ทำงานให้ให้ละเอียดแล้วก็ดียิ่งขึ้นในเรื่องอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นการทำงานที่จะเป็นข้อที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะในเรื่องของรับสวยรับอะไรนี่ก็ขอให้ ก็ได้เรียนกับท่านผบไปแล้วนะคะว่าขอให้จัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะเพราะว่าก็ไม่อยากให้มีผู้เสียหายเพิ่มเติมอีกนะคะ
ตอนนี้มันมีคำว่าเทวดาในสคบค่ะ ตอนนี้เราจะตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยไหมคะ เพราะว่าน่าจะเป็นสื่อหลักที่ทำให้ธุรกิจพวกนี้ยังสามารถดำรง
ในในกรอบกว้างๆแล้วเนี่ยนะคะเราก็ไม่อยากให้ ธุรกิจที่จะทำให้เป็นการ หลอกลวงชาวบ้านเกิดขึ้นอีกนะคะเพราะว่าก็มีผู้ได้รับผลเสียหายแล้วก็เห็นตามข่าวอยู่แล้วมันเสียหายแบบใหญ่กว่าที่เราเรานึกไว้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง ต้องทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกฝ่าย ได้ตัวดิฉันเองได้สั่งการไปหมดทุกฝ่ายแล้วนะคะว่าให้ดำเนินงานเรื่องนี้อย่างจริงจังและเร็วที่สุดและเอาผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมาแถลงต่อพี่น้องประชาชนด้วยจะได้เกิดความสบายใจกันแล้วก็จะได้ทราบว่าเออต่อไปนะถ้าเราจะทำธุรกิจเนี่ยแบบนี้แบบนั้นเนี่ยเราเรามีข้อมูลยังไงบ้างนะคะเพื่อจะไม่ถูกหลอกนะคะ